สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับกับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยนะครับวันนี้จะกลับมาอัปเดตสถานการณ์ของโคโรนาไวรัสโควิด -19 นะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานะ 2-3 วันแล้วเพราะว่าไปพูดถึงเรื่องยาลดความดันโลหิตสูงนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ฟังเกี่ยวกับยาลดความดันโลหิตสูงนะแล้วท่านกินยาอยู่นะครับก็ขอให้ไปย้อนฟังนะผมพูดไป2ตอนละเอียดมากพอสมควรนะครับแล้วก็เกิดคำถามขึ้นเต็มไปหมดเลยนะเกี่ยวกับเรื่องยาความดันนะครับ ยังไม่มีโอกาสตอบนะ ผมคิดว่าอย่างนี้นะครับผมจะรวบรวมคำถามของเพื่อนๆเนี่ยนะไปไลฟ์ตอบคำถามให้เพื่อนๆทีเดียวเลยนะครับนะเดี๋ยวดูวันอีกทีหนึ่งนะคาดว่ายังไม่ได้รับปากนะครับคาดว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับถ้าผมว่างเนี่ยผมจะมาไลฟ์นะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่กินยาลดความดันอยู่แล้วมีคำถามนะครับก็รอนะรอกดกระดิ่งเอาไว้นะครับกดกระดิ่งเอาไว้เดี๋ยวพอวันอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นวันอาทิตย์ที่10พฤษภาคมนะครับแต่ยังไม่รับปากนะถ้าเกิดว่าว่างนะเพื่อนๆก็มารอดูไลฟ์กันแล้วกันนะครับแล้วก็ถามสดมาเลยนะครับผมจะตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องยาความดันเกี่ยวเรื่องโรคความดันสูงเท่าที่ผมรู้นะครับนะผมไม่ได้รู้เรื่องเหมือนกับคุณหมอที่เป็นเชี่ยวชาญด้านความดันนะครับแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ยาความดันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีข้อมูลมากพอสมควรที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับนะก็รอแล้วกันนะวันนี้นะครับเป็นเช้าวันศุกร์ที่8พฤษภาคมพุทธศักราช 2563 นะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์วันนี้และวันนี้ยังเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับก็คือเป็นวันเกิดวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อผมเองนะครับก็ Happy Birthday อาป๊านะผ่านทางช่อง YouTube นะครับนะเพื่อนๆจะได้ร่วม Happy Birthday กับอาป๊าผมไปด้วยกันนะครับเมื่อเช้าให้ของขวัญไปเรียบร้อยนะครับ โอเค มาเริ่มเช้าวันนี้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในกลุ่มไลน์ของกลุ่มหมอนะ ตอนนี้เริ่มมีการบ่นกันนะถึงเรื่องอะไรรู้ไหมเพื่อนๆหลังจากที่สถานการณ์ของโควิด -19 ของเราเนี่ยเรารู้สึกสบายอกสบายใจกันใช่ไหมตัวเลขเนี่ยลดลงลดลงชัดเจนนะเริ่มรู้สึกว่าโควิดในประเทศไทยเนี่ยคลี่คลายลงไปเยอะมากซึ่งผมเห็นอย่างนั้นจริงๆนะผมก็รู้สึกว่าคลี่คลายไปเยอะนะแต่การคลี่คลายไปเยอะเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าประมาทกันแล้วกันนะครับ ที่ผมจะพูดถึงว่าคุณหมอบ่นอะไรกันในกลุ่มไลน์เนี่ยนะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะหลังจากที่อุบัติเหตุของพวกเราเนี่ยลดลงไปมากๆเลยนะครับในช่วงประมาณสัก 1-2 เดือนที่ผ่านมานะปรากฏว่าในช่วงนี้นะครับหลังจากที่เริ่มมีการคลายสถานการณ์ล็อกดาวน์นะครับ นะเคสอุบัติเหตุมากขึ้นนะครับเคสตีกันนะมากขึ้นเยอะเลยนะอันนี้ผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราเริ่มเปิดขายสุราแล้วนะ <laughs> ก็คือเราเริ่มกินเหล้าแล้วพอกินเหล้าก็ส่วนใหญ่ก็ขาดสติแหละเข้าใจได้นะแต่ทีนี้ เพื่อนๆครับขอให้กินแต่พอดีแล้วก็ถ้าเมาอย่าขับนะครับต้องกลับมาพูดอีกแล้วนะเรื่องเมาไม่ขับเนี่ยนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยไม่มีเมาแล้วขับเลยนะอุบัติเหตุบนท้องถนนหายไปเกือบเกลี้ยงเลยนะโรงพยาบาลเนี่ยแทบไม่มีเคสอุบัติเหตุเลยนะครับการตีกันการอะไรน้อยลงมากๆแต่ช่วงนี้กลับมาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับน่าสงสารคุณหมอที่อยู่ในห้องฉุกเฉินเหมือนกันเนาะตอนนี้รับแต่เคสตีกันเคสอุบัติเหตุเคสเมาเหล้านะมอไซค์พลิกคว่ำมอไซค์ชนกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้องเตือนเพื่อนๆนะครับเราคลี่คลายเรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็จริงนะแต่เรื่องอุบัติเหตุเราตอนนี้กลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องมาบอกไว้เตือนสติไว้นิดนึงนะคนที่จะกินเหล้ากินเบียร์ก็ขอให้กินในขอบเขตที่ยังควบคุมสติของตัวเองได้นะถ้าไม่กินได้ก็เลิกไปเลยก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แอบเอากลุ่มไลน์ของหมอมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะเพื่อนๆจะได้รู้ข้อมูลไว้ด้วยอย่าไปกินเหล้าถ้ากินเหล้ากินอะไรอยู่ที่บ้านแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ สถิติเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้เอาเรื่องที่2สถานการณ์ของพวกเราเริ่มคลี่คลายลงจริงโควิด -19 นะแต่ว่าเพื่อนๆครับผมยังต้องเตือนเพื่อนๆอยู่อีก3เรื่อง3เรื่องเหมือนเดิมนะตอนแรกผมเตือนไว้4เรื่องใช่ไหมผมจะพูดเสมอทุกวันอ่ะ4เรื่องนะก็คือ stay at home แต่ตอนนี้เรื่อง stay at home เนี่ยตัดออกไปได้แล้วเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่บ้านไม่ไหวละ <laughs> อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนทำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เริ่มคลายล็อกดาวน์พวกเราเริ่มออกจากบ้านได้นะยังคงต้องมี3เรื่องนะครับที่เพื่อนๆต้องจำเอาไว้ขึ้นใจนะครับเรื่องที่1ก็คือ เวลาที่เราออกจากบ้านนะไปไหนก็ตามนะครับเราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าอะไรก็ตามเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนๆยังคงต้องใส่หน้ากากนะการใส่หน้ากากเนี่ยเป็นการป้องกันการติดเชื้อได้มากๆเลยนะครับนะอันนี้ข้อที่1เพื่อนๆอย่าลืมนะครับข้อที่2ก็คือเราจะต้องไปไหนมาไหนเราก็ต้องล้างมือบ่อยๆนะครับนะล้างมือบ่อยๆนะการล้างมือบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะด้วยน้ำเปล่าน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เนี่ยจะลดการแพร่เชื้อลงไปได้มากๆเลยเหมือนกันนะครับและก็ข้อที่3ก็คือเรื่องของ physical distancing นะครับนะเราไปไหนมาไหนก็ตามอย่าเข้าไปในชุมชนแออัดอย่าไปยืนใกล้คนอื่นนะโดยเฉพาะอย่าให้เขาไอจามใส่เราโดยเด็ดขาดนะครับ เราจะต้องยืนห่างจากคนอื่นเนี่ยอย่างน้อยๆเอาตามหลักวิชาการแพทย์ที่ปลอดภัยเลยจริงๆอ่ะ2เมตรนะแต่2เมตรเนี่ยบางทีพวกเราทำไม่ได้หรอกจริงๆใช่ไหมมันยากนะถ้าไปอยู่ในที่ที่มีคนอยู่นะครับอย่างน้อย1เมตรนะครับ1เมตรหรือเมตรครึ่งเนี่ยผมว่ายังคงเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับผมวนไปต่างๆเนี่ยเริ่มเห็นคนรอเข้าธนาคารเริ่ม ต่อคิวนะซึ่งการต่อคิวแบบนั้นนะไม่ถึงเมตรนะครับเพื่อนๆระวังนะครับถ้ามีโควิด -19 สักคนหนึ่งนะกระจายทั่วอีกรอบหนึ่งเลยนะครับเกิดการระบาดระลอก2แน่ๆนะเพราะฉะนั้น3เรื่องที่เน้นย้ำนะครับ ใส่หน้ากากนะ ล้างมือบ่อยๆและมี physical distancing นะครับยังคงต้องทำอยู่สม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะครับเพื่อนๆเรื่องใส่หน้ากากนะตอนนี้ผมมีนโยบายส่วนตัวผมอย่างหนึ่งเลยนะเพื่อนๆจำเอาไว้นะจำเอาไว้เลียนแบบได้นะนโยบายส่วนตัวของผมก็คือผมจะไม่คุยกับคนที่ไม่ใส่หน้ากากเลยนะครับไม่คุยนะยกเว้นคนในครอบครัวผมนะผมเพราะอะไรเพราะเพื่อนๆดูรูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับเอาว่าคนที่เป็นโรคนะแล้วเขาไม่ใส่หน้ากากนะครับเขาแม้แต่เราใส่หน้ากากก็ตามนะโอกาสที่เราจะไปติดเชื้อจากเขาเนี่ย 70% ใช่ไหมครับนะถ้าเขาเพียงแต่ใส่หน้ากากนะแล้วเราไม่ใส่หน้ากากนะโอกาสการแพร่เชื้อเราเหลือแค่ 5% ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใส่หน้ากากกันทั้งคู่เนี่ยโอกาสการติดกันเนี่ยเหลือ 1.5% นะเพราะฉะนั้นเราใส่หน้ากากเนี่ยแม้เราใส่หน้ากากเนี่ยนะครับเราก็ยังมีโอกาสติดจากคนที่เป็นแล้วเขามายืนคุยกับเราโดยที่เขาไม่ใส่หน้ากากอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าใครใส่หน้ากากหรือไม่ใส่หน้ากากเพราะฉะนั้นนะผมจึงคิดนโยบายส่วนตัวเลยนะครับเพื่อนๆเลียนแบบกันเลยนะครับเราจะไม่คุยกับคนที่ไม่ใส่หน้ากากนะครับเราถือว่าเขาเป็นไว้ก่อนนะแล้วถ้าเขาเป็นเนี่ยแล้วเขาไม่ใส่หน้ากากเรามีโอกาสติดเชื้อ 70% ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่ใส่เราไม่คุยกับเขาไปเลยดีกว่าเรายืนห่างๆกันเขาจะคุยไปยืนห่างๆเรา นะแล้วก็เตือนเขานะเราไม่สามารถจะเอาหน้ากากไปแปะหน้าเขาได้ใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่เราจะไม่คุยกับเขาได้นะเราเดินเลี่ยงเดินหลบไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ผมก็เหมือนกันนะคนไข้ที่มาหาผมที่คลินิกเนี่ยนะครับ ใครไม่มีหน้ากากผมแจกเลยนะครับท่านจะต้องใส่หน้ากากนะเข้ามาในร้านผมก็ต้องใส่หน้ากากนะจะนั่งคุยกับผมนี่ใส่หน้ากากแน่นอนนะถ้าจะมาดึงลงอะไรเงี้ยไม่คุยทั้งสิ้นนะบอกใส่ก่อนใส่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับนะอันนี้เป็นนโยบายส่วนตัวซึ่งผมเชื่อว่าการทำอย่างเงี้ยนะครับจะลดอุบัติการณ์การติดเชื้อลงได้ไงนะถ้าเราไม่เป็นสักคนเนี่ยเราไปไหนมาไหนเราก็ไม่พาเชื้อไปให้คนอื่นอยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆลองนะคิดอย่างนี้ก็แล้วกันเราถือว่าคนอื่นเป็นโควิดให้หมดเลยแล้วคนอื่นที่จะคุยกับเราต้องใส่หน้ากากนะครับ โอเคมาดูตัวเลขของเช้าวันนี้กันนะครับ เช้าวันนี้นะเอาจริงๆนะตัวเลขเนี่ยยังดูสูงขึ้นเยอะนะแต่เวลามาพลอตเป็นกราฟเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับนะ เพราะว่าการสูงขึ้นของโรคเนี่ยมันมากเลยนะในฝั่งยุโรปในฝั่งอเมริกานะโดยเฉพาะที่อเมริกาที่อังกฤษนะครับเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่รัสเซียนะครับนะมาดูตัวเลขกันเช้าวันนี้นะครับ 3,905,478 คนนะครับมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 270,123 คนนะครับในจำนวนนี้มีคนที่หายแล้วนะ 1,335,100 กับ 4 คนนะครับ ทีนี้มาดู active case บ้าง active case ก็คือคนที่ยังป่วยอยู่นะคนที่ยังป่วยอยู่เนี่ยตอนนี้มี 2,300,251 คนนะครับ เป็นการป่วยอยู่แบบอาการเบาๆนะ 2,251,276 คนนะครับคิดเป็น 98% นะแล้วก็มีผู้ป่วยที่อาการหนักโหลดลงมากเลยเพื่อนๆดูผมพูดทุกวันเนี่ย 50,000 50,000 กว่าตลอดวันนี้เหลือ 975 คนนะครับก็คิดเป็น 2% นะครับ ในจำนวนคนไข้ที่สิ้นสุดการรักษาไปแล้วนะตัวนี้วันนี้ตัวเลขก็ลดลงอีกนะครับ 1,605,227 คนนะสิ้นสุดแล้วนะครับก็มีสิ้นสุดแบบหายกับสิ้นสุดแบบเสียชีวิตทีนี้สิ้นสุดแบบหายเนี่ย 1,335,100 กับ 4 คนนะครับคิดเป็น 83% นะและมีสิ้นสุดแบบเสียชีวิต 270,123 คนนะครับคิดเป็น 17% นะลดลงอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมอ่านมาเนี่ยนะพูดจริงๆนะแต่ 22% นะ21 20 19 18 วันเนี้ยเหลือ 17% นะครับที่ผู้เสียชีวิตนะแต่อย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ กราฟนี้นะครับเป็นอัตราการติดเชื้อนะเอามาพลอตเป็นแบบ logarithmic graph นะครับนะผมไม่ได้เอากราฟเนี้ยมาให้เพื่อนๆดูหลายวันนะ วันนี้ดูสิครับเพื่อนๆครับความชันของกราฟลดลงอย่างชัดเจนนะครับนะลดลงมากๆเลยเมื่อเทียบกับช่วงปลายเดือนมีนาใช่ไหมต้นเดือนมีนาปลายเดือนมีนาเนี่ย กราฟเนี่ยชันมากเลยชันมากนะครับตอนนี้ลดลงแล้วนะครับรายประเทศบ้างนะครับเพื่อนๆครับที่สหรัฐอเมริกานะนี่ผมถ่ายรูปนี้ล่าสุดเลยนะครับนะเมื่อประมาณตี 5 กว่าๆนี่เองนะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อวานวันเดียวมีผู้ติดเชื้อรวมบวกเข้าไป 25,959 คนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่อเมริกาประเทศเดียวเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ย 1,289,051 คนนะครับนะเมื่อวานวันเดียวมีผู้เสียชีวิต 1,992 คนนะครับ ท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาบอกนะครับว่าสถานการณ์โควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาครั้งนี้เนี่ยความเสียหายมากกว่าตอนเพิร์ลฮาร์เบอร์มากกว่าตอน 911 แล้วนะครับนะถัดลงมาครับก็คือประเทศสเปนอิตาลีนะครับก็เกิน 200,000 คนนะแต่สเปนอิตาลีเนี่ยอัตราการติดเชื้อเพิ่มขึ้นในรายวันเนี่ยไม่ได้มากเหมือนสมัยก่อนนะ อยู่ที่อังกฤษครับเพื่อนๆครับสหราชอาณาจักรเนี่ย 26,715 คนแล้วเช่นกันนะตอนนี้บวกเข้าไป 5,614 คนนะเมื่อวานวันเดียวนะครับ ถัดจากอังกฤษคือรัสเซียครับเพื่อนๆครับดูตัวเลขที่รัสเซียสิ 177,160 คนนะเมื่อวานวันเดียวบวกเข้าไป 11,231 คนนะครับนะที่รัสเซียน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสครับ 174,791 คนนะครับถัดลงมาคือเยอรมันตุรกีบราซิลและอิหร่านนะซึ่งประเทศที่ผมพูดทั้งหมดเกิน 100,000 คนทั้งสิ้นนะครับนะ ประเทศจีนเมื่อวานบวก2คนนะครับนะเยี่ยมยอดมากๆเลยประเทศจีนนี่สถานการณ์คลี่คลายเยอะเลยนะครับ ที่อินเดียครับเมื่อวานบวกเข้าไป 3,364 คนนะที่อินเดียตอนนี้บวกทั้งหมดเนี่ยรวมกันทั้งประเทศเนี่ย 56,351 คนนะครับ หน้าที่2นะหน้าที่2เนี่ยมีสิงคโปร์นะเมื่อวานยังบวกอยู่741คนนะครับตอนนี้ที่สิงคโปร์เนี่ยรวมกัน 939 คนนะครับเพื่อนๆครับ ถัดลงมาญี่ปุ่นนะญี่ปุ่น 15,477 คนนะก็บวกไปเมื่อวาน 224 คนนะครับ อินโดนีเซีย 12,776 คนนะเกาหลีใต้เมื่อวานบวก 4 คนเท่านั้นนะครับรวมเนี่ย 1,810 คนนะเพื่อนๆที่เกาหลีครับส่งข่าวนิดนึงสิผมอยากรู้การใช้ชีวิตที่นู่นเป็นยังไงนะข่าวที่ผมได้รับก็คือที่เกาหลีเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยใกล้เคียงปกติมากๆแล้วนะไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพื่อนๆลองส่งข่าวแต่ละประเทศมาให้ฟังบ้างนะอัปเดตมาในช่องของเรานะครับเพื่อนๆที่ตามอ่านคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยจะได้รับการอัปเดตจาก คนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆด้วยนะครับนะเพราะนั้นรบกวนนะครับใครอยู่ประเทศไหนอัปเดตประเทศนั้นมาให้ฟังหน่อยนะผมจะได้เอามาเป็นข้อมูลในการที่จะบอกเล่าต่อไปได้นะครับ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเมื่อวานยังบวกอยู่339คนนะครับก็รวม 13,443 คนนะถัดมาหน้าที่3นะครับนะก็ที่มาเลเซียนะครับมาเลเซียเนี่ยเมื่อวานเหลือบวก39แล้วเยี่ยมยอดแล้วนะก็รวมเป็น 6,467 คนนะครับที่มาเลเซีย ลงมาก็คือประเทศไทยละนะประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยตัวเลขเราอ่ะนิ่งมาหลายวันนะจนผมสบายใจอ่ะจริงๆผมสบายใจผมก็เลยไม่ต้องพูดก็ได้มั้งวันๆนะไปพูดเรื่องอื่นบ้างนะ เมื่อวานเนี่ยบวกมาอีก3นะ 2,992 คนนะครับประเทศไทยเนี่ยมีผู้เสียชีวิตรวม55คนนะครับทีนี้ ผมลองเจาะนะรายละเอียดในประเทศไทยเพื่อนดูกราฟดูอะไรต่างๆด้วยจาก Worldometer นะครับนะก็ได้ตัวเลขตามนี้นะครับ2992นะครับเสียชีวิต55นะดีขึ้น 2,772 คนนะครับทีนี้จำนวนที่สิ้นสุดการรักษาในประเทศไทยนะสิ้นสุดการรักษาเนี่ย ไปแล้วเนี่ย 2,827 คนนะครับเป็นสิ้นสุดการรักษาแบบหาย 98% นะ 2,772 คนนะครับและมีสิ้นสุดการรักษาแบบเสียชีวิตนะ55 คนคือ 2% นะผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับทีนี้มาดูกราฟแบบอัตราการติดเชื้อนะที่ผมให้เพื่อนๆดูของโลกนะมาดูของประเทศไทยบ้างนะครับพอดแบบล็อกนะครับดูสิราบเรียบเลยนะการติดเชื้อแทบไม่เพิ่มขึ้นอีกเลยนะครับนะราบมากๆเนี่ยเราต้องการแบบนี้นะครับเราต้องการแบบนี้นะ จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อที่เป็น active case ในประเทศไทยดูลดลงอย่างชัดเจนนะครับนะยอดเยี่ยมมากๆนะ เมื่อวานเนี่ยยังมีคนหายเพิ่มขึ้นอีก11คนด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือคนที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆเนี่ย165คนนะครับนะโรงพยาบาลโล่งหมดทุกที่นะครับตอนนี้นะ โล่งด้วยโรคของโควิดนะแต่เริ่มจะมีเคสอุบัติเหตุตีกันต่างๆเริ่มกลับมานะครับนะก็ขอให้ระวังด้วยนะครับเพื่อนๆครับหลังจากโควิดจบไปนะครับปัญหาที่จะตามมาเพื่อนๆรู้ไหมครับคืออะไรนะ ปัญหาที่1ก็คือปัญหาของโรคเรื้อรังต่างๆที่เราละเลยนะเราละเลยไปในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับคนไข้เหล่านี้นะที่มีโรคเรื้อรังต่างๆเนี่ย ต้องระวังภาวะแทรกซ้อนโรคเรื้อรังแล้วนะครับนั่นแต่เป็นเหตุผลที่ผมจะต้องมาพูดเรื่องความดันไขมันเบาหวานให้เพื่อนฟังทีนึงเพราะว่าโรคเหล่านี้เราลืมไปเลยเราแทบไม่สนใจเราแทบไม่มอนิเตอร์เราแทบไม่วัดเราแทบไม่ไปคุยกับคุณหมอเลยถูกไหมนะครับเรามัวแต่ใจจดใจจ่อโควิด -19 เพราะฉะนั้นคลื่นที่เราจะทำให้คนพวกเราแย่ลงไปอีกก็คือภาวะแทรกซ้อนจากโรคเหล่านี้นะครับเพื่อนๆต้องตระหนักเอาไว้ก่อนนะจำเอาไว้นะครับ โรคเหล่านี้จะต้องกลับมาแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยแย่ลงในคนที่เป็นโรคประจำตัวเพราะฉะนั้น รีบกลับมาดูแลโรคเหล่านี้ได้แล้วนะครับนะท่านจะต้องโทรไปคุยกับคุณหมอท่านจะต้องไปหาคุณหมอบ้างแล้วนะเพื่อจะมอนิเตอร์โรคต่างๆเหล่านี้ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเหมือนเดิมในช่วงก่อนยุคโควิดนะครับนะอันนี้คือคลื่นที่จะมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยแย่ลงในอันที่2คลื่นถัดมาก็คือคลื่นเศรษฐกิจนะครับนะ พวกเราเนี่ยโอเคละเราเอาชีวิตรอดจากโควิดแล้วนะต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของปากท้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปากท้องเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะเนี่ยรัฐบาลก็พยายามจะช่วยเหลืออะไรเราต่างๆนะแต่แน่นอนแหละการช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงทุกคนได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นคนที่จะช่วยเราได้มากที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับเพื่อนๆครับ คลื่นปากท้องจะตามมานะผมบอกให้นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีอะไรที่ทำได้ทำนะครับนะพวกเราจะต้องเริ่มนะคิดวิธีใหม่ๆในการที่เราจะหาเงินหาทองนะเพื่อที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวของพวกเราให้ได้อยู่ดีกินดีให้มากที่สุดตามอัตภาพที่เราเป็นอยู่นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับตอนนี้เราไม่เกี่ยงอาชีพนะเราทำอะไรได้ทำนะมารายงานสถานการณ์ของโควิด -19 ให้ฟังเช่นเคยนะเพื่อนๆก็ อยากจะฟังใช่ไหม <laughs> บอกผมหายไปไหนมาแบบนี้ไม่ยอมพูดเรื่องโควิดนะบางคนก็บอกผมโดนใบสั่งไปแล้วเหรอไม่มีไม่ดีนะครับไม่มีทั้งสิ้นนะครับนะเพราะว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการสร้างสรรค์นะผมไม่เคยว่าใครไงไม่เคยไปว่าคนโน้นว่าคนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีหรอกครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะไม่มีใคร ทำอะไรรายการที่สร้างสรรค์ได้หรอกนะครับนะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับและเพื่อนๆที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องความดันนะครับรอนะครับรอไลฟ์นะผมจะมาไลฟ์เพื่อตอบคำถามที่ค้างคาใน inbox เนี่ยนะเพื่อนๆถามมาเต็มไปหมดนะเดี๋ยวค่อยตอบทีเดียวตอนไลฟ์แล้วกันนะเพราะว่าไล่ตอบทีละคนไม่ทันนะมาพูดทีเดียวเนี่ยทุกคนจะได้ข้อมูลที่ตรงกันไปเลยแล้วก็ให้ถามสดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะก็กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดด้วยและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาไลฟ์ผมจะได้มาตอบคำถามท่านสดๆได้นะครับและท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ